ล่าสุดพรรคเพื่อไทยเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยใช้ระบบวิดีโอคอลร่วมปราศรัยด้วยย้ำว่านโยบายปลดหนี้สินประชาชนและอาสาทำการตลาดให้เกษตรกรไปขายทั่วโลกขณะที่นายแพทย์ชลน่านก็ย้ำนะคะว่ายุทธศาสตร์แลนด์สไลด์สามร้อยสิบเสียงเพื่อไทยจะไม่ใช้กลไกสวมาใช้ในการเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐนำโดยนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคนะคะและนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานำเสนอนโยบายแก้ปัญหาปากท้องโดยนายชัยวุฒิยืนยันแนวทางการดูแลประชาชนทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมชูบัตรสวัสดิการประชารัฐมารดาประชารัฐรวมทั้งย้ำหลักการก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามความยากจน พร้อมกันนี้ เฟซบุ๊ก ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังได้โพสต์ข้อความระบุถึงการสื่อสารผ่านจดหมายหกฉบับจบไปแล้วและขอบคุณประชาชนที่ให้ความสนใจจากนี้เป็นช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งที่ต้องสื่อสารกับประชาชนผ่านรูปแบบใหม่โดยจะตั้งคำถามและตอบคำถามเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบกับฝ่ายใดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำ เฟซบุ๊ก ป้อมรายวัน โดยเริ่มที่คำถามไม่ลงสมัครปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็ชี้แจงถึงเหตุผลการลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์หรือแบบบัญชีรายชื่อว่าไม่ต้องการเป็นแค่ผลพลอยได้โดย โดยไม่มีส่วนร่วมอะไรกับการเมืองของประชาชนหรือว่าการเลือกตั้งต่างๆของประชาชนจึงเลือกที่จะเป็นทั้งหัวหน้าพรรคผู้สมัครสสรวมถึงเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคโดยย้ำถึงความตั้งใจเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยที่สง่างามและไม่อยากโกหกตัวเองว่ามาจากการเลือกของประชาชน